สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ มาผู้เดียวคือเก่าครับ แต่ว่า สิกินเบิดบ่ล่ะครับ <laughs> หมูหันครับ ตัวใหญ่ๆมื้อนี้จัดพิเศษหั่นสองมือครับ น้องวุ่นน้องวายเมาควันบ่มากินนำเลย <laughs> น้องนกก็บ่มากินแซ่บๆผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แจ่วกะซีฟู้ดผสมกับอัน น้ำจิ้มมันสุกี้ครับ ผสมกัน ลองเบิ่งครับ หั่นเอง แต่ว่าบ่ได้หั่นให้พี่ให้น้องเบิ่งครับโอ้ยแกมวาซาบิใหญ่ๆมื้อนี้ ใหญ่แล้วนะครับวาซาบิ ผักกาดหินที่ว่าบ่าวดำเอามากินแต่เก่ามันยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้จัดมาแบบใหญ่ๆเลย เบิ่ง ฟังเบิ่งว่ามันสิกรอบปานใดโอ้ย พู้นน่ะ จัดแซ่บๆผู้เดียว โอ้ยบรรยากาศก็อยากดีแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อมื้อนี้ กรอบๆเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มึง ยับเอาแจ่วมาพี่ นี่แห่นเลยนะครับ ตุ๋ยเลย <laughs> แนวคนกินผู้เดียวเนาะอ่ะแซ่บๆนำบ่าวดำครับบาดนี้ ขอบคุณพี่น้องคือเก่าครับ ขาหลังยังกรอบปานนี้ ขาหน้าที่ทำได้นะครับ บ่ได้เอาบ่วงมาสดแจ่วนะครับ เข้ากันเสยแจ่ว คุ้มค่าคุ้มเวลาครับ หั่นสองมื้อ <laughs> มื้อที่สองก็ได้กิน แผ่นใหญ่ๆ พับ ตุ้ย เข้ากันขนาดครับกับวาซาบิ แซ่บๆผู้เดียว โอ้ ทางหางมันนี่ปกติน้องบุญจองแล้วครับ <laughs> บ่ได้มานำ เสียใจนำแล้ว นี่ หนังกรอบๆครับ พรีเมียมไม่ไหม้ ช่วงหางมันอยากเหนียวหน่อยครับ กินได้เบิดเลยนี่ โตบ่ใหญ่นะครับ คันโตใหญ่มันสิมันแฮง กินเบิดโตเลย ตอนใหญ่ๆ เป็นไง ขาหลังอีกแล้ว เฮ็ดคือไก่ KFC ว่ามันน่องไก่นะครับ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย คันสิว่าบ่แซ่บพี่น้องก็สิบ่เชื่อ คันกินจุ่มกันหลายคนแฮ่งแซ่บครับ แบบบ่มีดูกเลย แบบบ่มีดูกเลย เอาดูกออกก่อนล่ะครับ แม่นเป็นแม่นเลย ป้อนเข้าปากนี่ คู่คำเลยครับ มึงแหนขาน้อยจักบาทนะ กระดูกอ่อน พี่น้องสิคืออยากกินน้ำได้นี่เนาะเอาใส่หูนี่แหละ โอ้หักเอาเลยครับ หูครับหู วางแสบ หมูกรอบ ลองคานาครับ โอ้คือออกหอนคอนอวาซาบินี่ กรอบกว่าสุโตที่เฮ็ดมา นี่แหละมันคัก คำใหญ่ๆ ฝากพี่ตอนน้องแล้วเด้อ เพื่อสุขูสุคนนะครับเนี่ย <laughs> สิเฮ็ดอันใดล่ะบัดคำใหญ่แท้เอ้านี่แหละ น้ำจิ้มมันอยากย่อยแน่น้อยครับขอโทษขออภัย แซ่บยกโปเลย ยอด มึง เมียนหนังกรอบ มางทั้งหัวจักหน่อย หัวบ่อยากกรอบปานใดนะครับ <laughs> ทั้งหัว สูตรผับ ซีนสันนอกขาวฟุ้ยเลย โอ้ ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิดสามขาครับ ย่างขาหนึ่ง อิ่ม อิ่มแห้ง แซ่บๆผู้เดียว อยู่ทุ่งนาครับ กับบรรยากาศดีๆ แดดอ่อนๆ ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ เอา โรคภัยไข้เจ็บหลายยามนี้ จัดแบบแฮมๆ สุกๆ ใหม่ๆ แซ่บๆ หมูหัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาแซ่บๆ นำบ่าวดำเด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไป ฝากพี่ฝากน้องเฮา กดไลค์ กดแชร์ ผู้บ่ทันกดติดตามก็กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่าวดำก็ดี สำหรับคลิปนี้หมูหันแซ่บๆ กรอบๆ เลย หั่นสองมือ ขอขอบคุณครับ